ค่ะทุกคนพี่จูนนะคะ วันนี้พี่จูนจะมาทำยำหมูยอค่ะมาดูเครื่องปรุงกันนะแล้วมีอะไรบ้างนะคะ มีรสดีนะคะพริกป่นค่ะ น้ำปลาร้านะคะ น้ำปลา ชูรสค่ะ น้ำตาลทรายนะคะ ทีนี้เรามาดูส่วนผสมมีอะไรบ้างนะคะ มีแตงกวาหั่นนะคะมะเขือเทศต้นหอมผักชีนะคะ หอมใหญ่ค่ะ แล้วก็หมูยอที่เราหั่นไว้แล้วนะคะ นี่คือส่วนผสมทั้งหมดนะคะ แล้วก็มีมะนาวค่ะ เรามาลงมือทำกันเลยนะคะ เราก็จะเริ่มใส่ปรุงน้ำซอสก่อนนะคะ เริ่มจากใส่น้ำปลาลงไปก่อนนะคะ น้ำปลาร้าค่ะ พริกป่นนะคะ น้ำตาลทราย รสดีค่ะ ชูรสนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ ทีนี้เราก็มาบีบมะนาวใส่เลยค่ะ บีบมะนาวลงไปนะคะ คนทุกอย่างให้เข้ากันนะคะ แล้วเราก็ใส่มะเขือเทศค่ะ แตงกวานะคะ หอมใหญ่ค่ะ ใส่หมูยอที่ลวกไว้แล้วนะคะ คนทุกอย่างส่วนผสมให้เข้ากันนะคะ ใส่ต้นหอมผักชีค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาตักใส่จานได้เลยค่ะ เสร็จแล้วนะคะ ทีนี้เราก็มาโรยผักชีไว้ข้างบนค่ะ นี่นะคะยำหมูยอนะคะสำหรับเมนูวันนี้นะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะสำหรับวันนี้นะคะ สวัสดีค่ะ